เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C H อีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire วัน ห้าขวบมึงเอ้ย บ้านใกล้ถนนใหญ่กับจังซี่แหละพี่น้อง
ตื่นตัวเข้าไว้
<laughs> จากยังรถยังเนียเรียนแต่ละมือกูเงินหลายเอานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันดีกว่าวันนี้มาในโหมดแรงอีกเช่นเคยนะผมแต่ว่า นกบมี่ได้กันเลยลงหอดสำนีครับผมเอ้ยแรงสี่คนแต่ว่าสุ่มมาสองคนนะครับผมนี่เอาวันนี้มากับบาสบูอีกเช่นเคยนี่บาสบูบาสบูอาจารย์ เอาเราก็ไปลุยกันเลยครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนลงอยู่นะเมื่อกี้ ลงอยู่ใส่หลักเนอะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันลงอยู่ตรงไหน โอ้ไปพูดแล้วว่าโอ้ บ้านอะไรนะ บ้าน เออบ้านแตกบ้านหลังคาหัวน่ะเออแล้วแต่ไผสิเอิ้นอุ้ยมันเปิดแล้วว่ะมีการเปิดกันเกิดขึ้นแล้วว่ะบาสบูโดนเปิดว่ะท่านผู้ชมแล่นเข้าไปถือเขาใส่เอาหูว่าท่านมีปืนอยู่เฮ้ยเดี๋ยวได้ปืนมาแล้วว่ะ เอาละเขาได้สกาแล้วก็ เอ เค เอายังไงบาสบูวิ่งเข้าไปครับผมบักคาเนี่ยอุ้ยเป่าขึ้นบล็อกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมึงไปใส่ไปใส่โอ้โหเจ็บหนักครับผมจังหวะนี้ยังไงอุ้ยมันหลุดรอดกัน จับกลุ่มของเขาไปได้ ยังไงฮะจังหวะนี้อุ้ยมันจีแลนมาหน้าต่างที่เปิดหนาวดิเอายังไงครับบาสบูบาสบูสองหนึ่งไหวหรือเปล่าข้างบนครับผมจังหวะนี้โอ้โหบาสบูกูแลนอื่นกูจัดการเองเพื่อนอุ้ยหลังเขาหลังเขามึงมาทำไมมาทำไมโอ้โหเรียบร้อยครับผม ใส่แตกหัวหลุดหัวหลุดกระบาลโยกกันเลยทีเดียว ปาดเทียเดียวดาวสองตัวเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้มึงอย่าจื้อว่าเอาเรียบร้อยเทียบปากกากูตายสอง <laughs> วันนี้สุ่มมาเจอกับเด็กน้อยนะผมเด็กน้อยสองคนแบบพี่ครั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 บอยู่โอ้ยหาขัวดากมึงเออเอาไปลุยกันนะครับเราก็เอายาให้บ่มีหรอกยามีแต่แนวสูบเออเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นมันน่าจะเยอะครับผมเราก็จะไปเก็บของก่อนละกันนะฮะเออหาเก็บลูกกระสุนก่อน ปืนนี้ มันเก็บได้บ่หลายหลายคนบันไดเด้กระสุนซ้ำนี่ มันต้องเอากระสุนหลายๆกว่านี้มันจังเก็บเบิร์ตีได้ฮะนะ เออไปเอา
ไปตรงนั้น
ข้างล่างนี่มีอย่างบ่เดี๋ยว เราต้องดูของก่อนนะว่ามันอยู่ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าให้เราเก็บ
ช่วยด้วย
ถ้าไม่มีเราก็ต้องลงไปข้างล่างนู่นเลยแล้วอืม ตรงนี้มีโอ้กระสุนว่ะอุ้ย เอ็ม พี สี่สิบ ครับท่านผู้ชม ของหวานหวานเจี๊ยบอืมโห มีที่
ช่วยด้วย
แบบว่าเพิ่มเลือดด้วยว่ะเออ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ บ่มีแล้วมันมีคนไปชุบหรือเปล่าเมื่อกี้นะ ผมได้ยินเสียงแบบแว่วๆนะอื ขึ้นมาดูสักหน่อยละกัน อยู่ใส่นอเฮ้ยจะมาฮัดโอ้ยใจเย็นเพื่อนอู้เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเปิดไม่อยู่หันเดี๋ยวปิดไม่ไว้ก่อนเดี๋ยวมึงจิไปใส่ มึงจิไปใส่อุ้ยดีนะมีเก็บเสียงมันยังไม่รู้ว่ะท่านผู้ชมมันยังไม่รู้ว่าว่าเราอยู่ข้างหลังมันโอ้โหสองตัววะเว้ยสองตัวก็บ่ได้ย่านหรอกเอาบ่ละหืออุ้ย บาดบูไปชุบน้องแล้ววะเอ้ยยังไงสองตัวนี้ เอ้าแลนไปแลนมาแลนมาแลนไปเอ้าไม่เห็นกูอีหลีบ่อุ้ยตัวขวามาอีกตัวหนึ่งว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
คือแลนมาจังสี่บ่เห็นกูเด้งไหนวะกูออกจะแต่งตัวแบบว่า โอ้ยมโหฬารบาทตะไทยอหย่างว่ามโหฬารบาทตะไทยเฮ้ยมึงสิไปใส่เราอุ้ยเป่าบ่ล็อก ยิงบ่ทันมันจ่อยมันลงไปข้างล่างเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องเรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริมเรียกกำลังโอ้ยเนาะ สามตัวมาอยู่ข้างล่างว่ะท่านผู้ชม อุ้ยมึงจิไปใส่ละอู้เจ็บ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 โอ้ยเจ็บคักถือไปสิบ ห้าขวบน้องยังไงยังไงเอาเอาเอาออกมาบ่ล่ะ เปิดโน่ตีเปิดโน่บ่หือ มึงอย่ามึงอย่าหาวยังไงฮะกำลังเสริมมาช่วยแล้วบาสบลูบาสบลู
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยสามตัวมาเฮ้ยมึงแลนขึ้นมายังละมึงอยากถือว่ะอุ้ยมันมีโคโนอีกแล้วบักข้านี่มึงยังไงล่ะอู้เรียบร้อยอยู่หลังหลังรั้วหลังรั้วเอามึงยังมันเรียบร้อยหัวหลุดมึงอย่าจื้อบ่นี่เขาแล้วกูจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วอยู่ใส่หลังหือบาสบูบาสบูจัดการหุ้ยหลังก็มาว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้ำก่อนแล้วกันครับผมเอา
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
มันบ่มีคนอีหลีบ่ เมื่อกี้เห็นสองคนน่ะสามคนเลยนะเมื่อกี้มันวิ่งลงไปอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้จังไดวะ ข้างบนก็ใส่กันโป้งป้างโป้งป้างคือสิบ่มายุ่งกับกูดอกที่เนาะแม่นบ่ คิดแง่ดีไว้ก่อนครับผม ไปเฮาขึ้นไปเบิ่งดูเทิงบ้านนี่มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ ว่าหันเพื่อนแลนยัวเยียยัวเยียยัวเยียเถอะวะอืมไปเฮาบาดบูมีบ่ล่ะบาดบูบ่มีวะโอ้ยโดดลงไปตัว เฮ้ยเราไปเคลียร์ตัวข้างบนก่อนอุ้ยนั่นไงมันเอ่อชูเพื่อนนะครับจังหวะนี้ยังไงทำอะไรกันเนาะเฮ้ยมึงเฮ็ดหยังล่ะมึงเฮ็ดหยังล่ะหือมันสิซุบโมไปบ่ได้ดอกอ้ายมาแล้วน้องอืมอย่ามึงอย่าคิดมึงสิรอดมึงอย่าคิดว่ามึงสิรอดเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กอืมแตกเบิดตีกันเลยทีเดียวจ้า
พบศัตรูแล้ว
เหลือตัวเดียวเนาะเออเป็นไงล่ะ มันเป็นยังไงอุ้ยบักฮาเนี่ยมึงลอยฟ้ามันลอยฟ้ามามึงลอยฟ้ามาอย่างเรียบร้อยอืมลอยฟ้ามาหาหน้าเธอบ่มึงเรียบร้อยจังหวะนี้อุ้ยบ่นึกว่าคนอุ้ยซ้ายมาว่ะท่านผู้ชม เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ซื่อไหนล่ะบัดทีนี้อ่ะหือ เมื่อกี้ได้ยินอยู่นะ ยิงโปงเปงโปงเปงอยู่ในเอ้ยอยู่แถวอุ้ยหลังหลังหลังอุ้ยใจเย็นอุ้ยนั่นนะมันอยู่หลังหัวนั่นใส่ก็มีแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยเข้ามาก่อนเดี๋ยวไอ้บอแตกมันจะตาย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหยังไงวะบาสบูกูวิ่งเข้าแล้วเปล่าโหโหดโหดเลยไปอย่างรวดเร็วเลยว่าบาสบูบาสบู เอ้าไปตัวเฮาเอามันไป ยังไงฮะบาดบูโอ้โห บ่ได้ยิงจ้อยแต่ว่าหมูข้างหลังถือยิงตายหนึ่ง <laughs> เงินหลายห้าหัวดากมึงยังไงเปิดเข้าไปบาดบูอุ้ยหลังเขาหลังเขาบักได้ล่ะมึงมึงขึ้นหลังเขาแท้เป็นหยังคือมาเขาข้างหลังเถอะ นี่บักอดีมันบ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวมันมาเขาข้างหลังนี่แสดงว่าบ่แม่นคนปกติเอ้ามึงมาหยังล่ะมาเฮ็ดหยังล่ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าเรียบร้อย ใส่แตกครับผมอือหือ ตายไปครับผมจังหวะนี้ยังไงบาสบูยิงอะไรอ่ะ ยิงยังอ่ะ อยู่ทางซ้ายโอ้โหแมงเป็นขโยงเลยจังหวะนี้ยังไงโอ้โหดาวหนึ่งครับผม บาดบูกูกระดาวเพื่อนหาหัวดากมึงยังไงชุบเดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนยากับบ่มีเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยของกันหน่อยๆนึงหาหัวดากมึงมึงเฮ็ดหยังกะล่ะเฮ็ดหยังกะล่ะเฮ้อเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปจังหวะนี้อุ้ยซ้ำซ้ำซ้ำอุ้ยมันบ่ทันวะ เรียบร้อยมันเอาไปกินแล้วจังหวะนี้จะจังหวะนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนละกันครับท่านผู้ชมเออตรงนี้มีอะไรโอ้หลาย ได้การเก็บไอซ์วอลตัวบานที่นี่ บอก บาดบูว่า ลงมา อืมถอนกำลังก่อน ไปซุปบักคำหน่อยก่อน <laughs> มันตายอีกแล้วดิตายสองรอบแล้วดินี่ อุ้ยสูจะใส่โอกาสเปลืองหลาย ซุ่มขี่กระตึงหน่อย <laughs> ไปเฮาไปเก็บไปเก็บว่าซั่นไปชุบน้องก่อนไปชุบน้องก่อนอืมน้องพูดดีอยู่นะแต่ว่าน้องมัน ไม่ชอบเดินตามผมไม่รู้ไปเลยอืมซุ่มไปย่ำใดมันก็โอ้ยจักพ่ออีหยังหาครัวดากมันนี่เอาชุบดู มีเหรียญบ่ล่ะหือ อืมเอาบาดบูบ่มีเหรียญหาครัวดาก เอาชุบเองก็ได้ตัวอืมไป สวยงาม เกิดมารอบสามแล้วได้สูนี่เออ สูนี่เฮ็ดประโยชน์ให้สังคมแหน่ บ่แม่นลงมาเรียนเหรียญซื่อๆแจกคิวบ่ <laughs> ทีมงานแจกคิวบ่ฮะโอ้ยเนาะเอา มา ตรงนี้มีอันนั้นวะท่านผู้ชม แม็ก เอ อาร์ ว่ะยิงเร็วว่ะเดี๋ยวเราต้องเก็บแม็ก เอ อาร์ ก่อนนี่ ได้การ ได้การอยู่ได้นี่ สวยงามครับผมมา เราไปแก้แค้นมันเลยปะล่ะเมื่อกี้นะ ผู้ใดมันยิงกู ฮะ มันอยากถือของมาหรือยังไง มาเราจะไปล้างแค้นและล้างแค้นนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะฮะอืม แถวนี้ ร้างไปแล้วเดี๋ยว ดูก่อนว่ามีไหมไม่น่ามีว่ะ ไม่น่ามีก็ขึ้นดีครับรออะไรล่ะฮะ มาตัวเฮาแลนมาแล้ว มันอยู่ไหมล่ะมันอยู่ไหมล่ะ เงียบแต่ว่า เงียบเหงาเศร้าซอยเศร้าซอยเหงาหงอยอีหลีวะ อุ้ยมีคนลงว่ะท่านผู้ชมอยู่หลัง airdrop ว่ะหลัง airdrop มึงกี่แลนไปใส่โอ้โหมันไปแล้วว่ะมันไปแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอือหือกลัวไม่เดือแฟตห้าขวเอ้ามึงแลนจังสี่มึงแลนจังสี่รอดปะล่ะมึงรอดปะล่ะโอ้โห มันรอดการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตะกรวดไปได้อือ มึงแลนใส่อุ้ยคนมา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 มึงไปใส่ละมึงไปโอ้โหคนโคตรหลายเลยห้าขวดามึงเดี๋ยวเราขอซาดซ้ำซ้ำก่อนซ้ำก่อนอุ้ยดาวสอง
พบศัตรูแล้ว
ดาวสองแต่บ่ได้ซ้ำครับผมจังหวะนี้ยังไงมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วโอ้โหมันวิ่งไปลาดคิวกูจ้อยโอ้โห มึงตีลาดคิวกูแมนยิงดาวสองเมื่อกี้มันไปไหนแล้วล่ะอุ้ยมึงเห็นยังมึงนั่งเก็บของเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมดาวหนึ่งเปิดเข้าไปเปิดหัวเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวบักฮานี่เดี๋ยว เอาระเบิดไปกินครับผมโอ้โหยังไงบาสบูซ้ำให้โอ้ยบักฮามันโดนระเบิดไปมันถือระเบิดไปหกสิบแปดแล้วมึงเรียบร้อยครับผมบาสบูเอาไปกินอืม มาได้ทันเวลาไอหลีบาสบูกู มาเก็บของครับท่านผู้ชมเออยิ่งเราก็เก็บของตัว แต่ว่ามันดาวอยู่นะมันยังตายไม่หมดนะ
skill cooldown อยู่
เออ ศพบักอันนั้นอยู่เสียวะ เออสวยงามโอ้ ตรงนี้มีอะไรอุ้ย มียาสูบว่ะท่านผู้ชม ยาสูบแล้วก็เก็บยาสูบไปก่อนเออได้การอยู่แล้วไปเฮาเขาวงอุ้ยมีคนดีดว่าเอ้ยบาสบูดีดไปครับผมกลัวดีดไปที่กันแล้ววะข้างหน้ามันมีคนนะบาสบูเลยดีดออกมาโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลัง
พบศัตรูแล้ว
จังหวะนี้ยังไงมึงจะไปไหนเลยเพื่อนโอ้โหเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปโอ้โหถือไปแล้วเก้าสิบสองจังหวะนี้เอาระเบิดไปกินโอ้โหแมงเอ้ยระเบิดถือข้างหลังระเบิดถือกำแพงโดดออกมึงคิดอะไรไปเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปาดเข้าไปปาดเข้าไปปาดโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
พบศัตรูแล้ว
หัวกูรุดเลยเต็มเต็มมาหัวดางมึงโอ้โหทีมงานมาแล้วว่าไอ้เหี้ยยังไงโอ้โห บาสบูก็หัวหลุดเหมือนกันครับท่านผู้ชมเอายังไงแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปบักเทพกากากโอ้โห เทพกากากบอกว่าดึมตายโอ้โหมันน่าจะตายแล้วแหละกูไปเข้าวงแล้วจังหวะนี้ ขึ้นมาเราก็แล่นแล่นตัวเฮาดีอยู่มีแนวสูบหลายเออสูบเพิ่มเลือดเข้าไปเพิ่มเลือดเข้าไป เออเออนี่ดีแบบนี้แหละมีที่สูบเยอะอุ้ยขวาก็ยิงมาท่านผู้ชมมันบ่ได้พักเลยตัวนี้ ยังไงฮะเอาหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพ่อได้ร้อยบ่นี่โอ้ไม่ได้ร้อยป่ะ เนี่ยอุ้ยข้างหลังมีบ่ มันอยู่แถวนั้นนะเมื่อกี้นะมันยิงกันโป้งป้างโป้งป้างอยู่เดี๋ยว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 ดักมันตัวเฮาดักมันตัวอุ้ยนั่นเดมันยังยิงอยู่
พบศัตรูแล้ว
มันยังยิงอยู่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อัพเกาะซ่อมเกาะก่อนแล้วกันนั่นนี่ อยู่ใส่ละหลังไอ้บ่บ่เดี๋ยวซ้ำเบิ่งก่อนเจาะเบิ่งก่อนโอ้ไม่มีว่ะท่านผู้ชม ยังไงอุ้ยมันอยู่เนินหลังบุญเนาเนินมันบังเนินมันบังโอ้โหยังไงจังหวะนี้ไปแล้วบาดบูบาดบูโดดลงไปเรียบร้อย
ไปตรงนั้น
ลูกช่องสาม นำเอาขี่แตกเลยจังหวะนี้ตรงนี้มีอะไรหุ้ย เหมือนว่าจะมีคนอีกว่าตรงไหนเอามึงเฮ็ดหยังล่ะหลังต้นไม้เรียบร้อยหลังต้นไม้หัวหลุด หัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวอย่าจือวะ เล่นก็ไผบ่เล่นตีอะไรกับไอ้ตีน้อง ก็หัวหลุดตัวนี้โอ้ยได้สายยาปีศาจสัสๆว่าซั่น เฮ้ยปีศาจจังได๋ มันบ่แม่นปีศาจเด้นี่มันเป็นเทพนี่มันคือว่าเทพชัดๆวะมันคือว่าปีศาจชัดๆอืมเอาข้างล่างยิงแล้ววะโอ้น้องยิงได้หนึ่งตัวว่ะท่านผู้ชมโอ้โห ได้การอยู่เด้เอาแล้วครับลงไป ตอนนี้คนเหลือสี่คนว่ะท่านผู้ชมมันอยู่ไหนอุ้ยหลังรถมึงลงรถมาหยังมึงลงรถมาดิลงรถมาเฮ็ดหยังล่ะโดดออกมาอีกแล้วโดดออกมาอีกแล้วเรียบร้อยขี่แตก บอกเลยว่าอัดตัวล้วนๆเลยจังหวะนี้ยังไงฮะซ้ำได้หรือเปล่าซ้ำได้หรือเปล่า เออสวยผู้ใดล่ะซ้ำให้เมื่อกี้ฮะโอ้บาดบูว่ะบาดบูโดดเข้าไปว่ะโดดซ้ายโดดขวาว่ะ คือโดดเก่งแต่ว่าหมอนี่ไหมอุ้ยหลังแอแอเอ้ยหลังแอว่ะสั้นหลังบ้านเอลอืมติดอ่างแล้วกูยังไงจังหวะนี้โอ้โหมันทำอะไรวะเฮ้ยเอาเอาสองตัววะยังไงจังหวะนี้อยู่ไหนครับยืนเนี่ยยังวะหูยไปแล้วครับผมยิงนัดละสิบเอ็ดสิบสองมันขี้หัวตายเลยจังหวะนี้โอ้โหมันก็บ่ตายแล้วเนาะยิงบ่ค่อยเขาบ่คางนั่นมึงสิไปยังไงไปยังไงมั่งไดล่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งมึงอย่าจือครับผมโอ้โหปาดเข้าไปโอ้โหมันคนละตัวนี่หว่ามันตัวคนละตัวเรียบร้อยครับผมตีนี้หมดไปฮะเราก็เก็บของกันก่อนเลยด้วยความรวดไวและรวดเร็วเออแม่งคือบ่มีคนมาชุบ ผมชุบเองแล้วกันนะฮะ
เยี่ยมเลย
อืมน้องเหมือนจะช้าๆจังหน่อยนะ เอาแล้วครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งคนมาท่านผู้ชมเปิดเปิดโดนหาเลยแล้วกันมันอยู่ไหนโอ้โหนั่นเด้มันอยู่นั่นมึงจะไปใส่ละสิไปใส่ละหมอสิไปใส่ละเพื่อนเออหือมันแล้วไปแล้วนำมันตัวนำมันไปนำก้นมันนำก้นมันจังหวะนี้มันอยู่ไหนอยู่หลังบ้านหรือเปล่าหุ้ยมันอยู่หลังรั้วใจเย็นมึงขี่มาจังสีบ่ได้หรอกอือหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห มันคือนัวแต่ว่า แลนยิ่งแลนยิ่งเลยวันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ยเออคลิปยาวเลยเนี่ยไม่ได้ตัดออกเลยเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวครับผมสิบกว่านาทีเอาละครับคลิปนี้ก็ ถือว่านัวอยู่นะ ถือว่าสมหวังอยู่เพราะว่า บ่ตายนะอืมคลิปเมื่อกี้แม่งตายว่ะโอ้ยเกียมันรอเนาะอืมปานพระเอกเนาะยิ่งเบิดตีเลยแต่ว่าแม่งเอ้ยไปเสียถึกระเบิดมันตายเอาละครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ทุยกดไลค์กดติดตามนะครับหรือกด subscribe นะครับให้ด้วยและกันนะครับผมเออเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบแล้วกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ไม่มีอะไรมากดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะผมช่วงนี้เทิงฮ้อนเทิงหนาวเทิงฝนตกอืมอหย่างวะ โลกร้อนก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะผม ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะอย่าไปลอกเลียนแบบเด้อเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย